เอ้ยมาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้ก็อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวเก็บของแป๊บ
โอเคโอเค การยืนตรงนั้นเหรอ
เออ
โอเคพี่อยู่นี่เดี๋ยวพี่ซุ่มอยู่ทางนี้โอเค
ไหนวะ
นี่นี่มึงก็อยู่ในตี้ดีฮะ
มองไม่เห็นวะ
จะเหลือละมึงบอกให้มึงรอให้กูขึ้นเขามึงกะจะเชือดกูแต่กูน่ะเชือดมึงยังกับเป็นหมูหัน
ใครวะ
ไอ้แกงน้ำบานมึงอะตอนนี้กลายเป็นหัวบานกันหมดแล้วกูบอกเลยนี่
ชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะพูดอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ไม่ใช่ใช่คนที่ผมว่า เอ็ม หนึ่งป่าวะ
ไม่รู้มันเนี่ยเมื่อกี้ตายห่าตรงเนี้ยแม่งเก็บเรียบเลยสัตว์
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่เหลือไว้ให้เลย
ฮัลโหล
มึงก็เก็บล้มศพมึงไปเด้
เออ
แม่งแม่งเก็บเรียบเลยเชี่ย
โอ้ย
ไอ้สัตว์
แต่ได้ลูกเราว่าไม่ไหวแล้วกลับเถอะ
เนี่ย
ฮะ
กลับเถอะ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
ไอ้น้ำบานต้องยอมแพ้ไปให้แกข้าข้าคือของอาณาจักรคนเดียว
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
เห็นไหมมันอยู่บนเขาเลยไอ้พวกเหี้ยที่แม่งเล่นบังหินไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้แล้วเมื่อกี้ใครด่ากูไอ้เย็ดเปียก
สวัสดีครับ
มึงเข้ามาสิไอ้เหี้ยแกงน้ำบาน
วันหลังผมยังไม่ยุ่งกับแก๊งพี่ครับไปแล้ว
กูจะยิงหัวบานให้หมดเลย
จำไว้กูแกงน้ำเมาแกงน้ำเมามึงจำไว้เลย
แก๊งน้ำรู้ไว้เราแพ้เขาอะ
เฮ้ยเราแพ้เราต้องยอมรับเรา
เออแพ้
อย่าไปเหมือนพวกมันใช่ไหม
นัดกูได้นัดใหม่ได้นัดมาเลย
แพ้
ยี่ก็ตลกว่ะ
จะมีของวันเดียวที่ดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้เท่านั้น กำมาดิมึงรอเหี้ยอะไรอ่ะ
มามากลับกลับมาก็กลับมา save ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคิมบอกก่อน
เฮ้ยดูมันฟังแล้วมันพูดแล้วกัน
เฮ้ยเหมือนจะท้าเราอีกเว้ย
พี่แม่คะอะไรดีคะ
I love you
มันเดิน I love you ใช่ไหมเหมือนเหมือนกับ
พี่แม่คะอะไรดี
มันก็มีหลายอย่างนะมันมีไอ้นี่ด้วยไอ้
การ
แบ
การการการเข้าไปเสียงดังไหมเสียงดังได้ปะเนี่ยตอนนี้
ได้อยู่เลย
เดี๋ยวรอรอ
ปิดหน้าประตูผมก็ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเลย
เนี่ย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 มันบีบอะไรล่ะ
เฮ้ยแกงน้ำบานแพ้แกงน้ำว่าว
ขอบคุณครับพี่เมจิ
แล้วมึงจะไปตะโกนทำไมเนี่ยเสียไม่เข้าใจเลย
เอ้ย
มึงจะไปบอกเขาทำไม
นี่
เฮ้ยกันเฮ้ยกันเข้าไปกันคุณตึกองค์ราชัน
ด้านนอกเงียบๆก็ได้
อย่าไปกลัวดิลุง
เฮ้ยพี่คนนี้
โอ้โหแล้วไปประกาศให้เขาทำไมเนี่ย
เอายังไง
เข้าใจเสียมึงกูไม่เข้าใจ
คุณตึกองค์ราชัน
บอลมาแล้วผมผมเป็นอะไรเนี่ยนั่นดูดิ
ไอ้เหี้ยกลัวตีเลยสัตว์เอ้ยไอ้พวกเหี้ย
พูดมากว่ะ
ผมสไนโคตรแรงจ่าตีดเลยนะ
โอ้ยนี่วีเอส
อิ่มโว้ย
แดงเนี่ยดูลายมันสไนแคนสีแดงเนี่ยโอ้โห
ไอ้
เนี่ยของปลอม
เหี้ย นี่ย้อยเย้ยกู
เฮ้ย
ไอ้เสียมึงไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์มันอยู่รับหน้า
ฮัลโหลครับ ผมอยากดูกูเกิลครับ
จง จำชื่อกูไว้
ครับ
ชื่อ
เนี่ยนี่ของปลอมจริงนี่ของจริงนี่นี่
เดี๋ยวดูดู
ลายโอ้โหสวยกว่ากันเยอะเลยโอ้โหแตกต่างโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวย
ถ่ายรูปไว้หมดแล้วพวกมึงเนี่ยเดี๋ยวมึงไปเจอย่อยไหนกูจะ
ถ่ายรูปอะไร
กูกูกูเกิลแรกอะไรผมอยากได้ครับ
การการ
ผมผมไม่แลกจริงๆนะผมชอบมันมากขอโทษด้วยนะครับ
กูเกิลแรกอะไรครับ
ถึงพี่ใจดีผมก็แลกไม่ได้มีแต่ Google ธรรมดาแลกเอาวะล่ะครับ
ผมผมอยากได้กูเกิลกระบอกนี้พี่
แพ้เป็นพระ ชนะเป็นไหม
ไอ้เหี้ยเกินตีนไอ้สัตว์
เฮ้ยเมาเมา
หัวแรกเลยผมให้หน้าครับ
เจ็บ
เดี๋ยวเกจะรีบเลิกไปไหนเอ้าเดี๋ยวค่อยเลิก
ทีหลังอ่ะพกตู้มาด้วยนะไม่มีที่เก็บของ
สัตว์เยอะเย้ยไอ้เหี้ยโว้ยเอ้ย
แก๊งน้ำบาน
แล้วนี่เสียไปไหนเนี่ย
แก๊งน้ำบานต้องไปฝึกมาใหม่ เจอข้าได้เซิร์ฟสอง
ไอ้ ไอ้เสียไปไหนวะ
หาใครคือเสีย ตอนนี้กูเป็นเสียแล้วกูรวยมาก กูได้ของมา ไปแกงน้ำว่าวไป
ไปเอาปิดเอาปิด
ไอ้สัตว์แก๊งน้ำเมาไอ้สัตว์เอ้ย
ก่อนไปการทิ้งท้ายกัน
แก๊งน้ำเมา
อะไรอะ
ทิ้งท้ายดิทิ้งท้ายหน่อยดิ
ที่ท้ายแหละ
ค้างค้างค้างอ่าลั่นลั่น
เฮ้ยเราเรา
ทำอะไรนะ
เราเรากลับไปย่อยเราก่อนดีกว่าไปเลียแผลแล้วไป
ใส่เปล่าทำอะไร
ไปเราไปย่อยหนึ่งกันไปไปเลียแผลแล้วกัน
ไปไหน
เอาไปเดี๋ยวไปรวบรวมกำลังพลมาใหม่
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวมาท้าใหม่
อ๋อเน่เน่กูอยากจะฝากเสียงเสียงหนึ่งไว้หน่อย
อ่ะ
เอ๊ะ
ขาย วี เอส เอส
โอ้ย
ขาย วี เอส เอส สิบห้าวอครับ
ไอ้เว้ย
นี่คือการขู่แล้วเจอกันไหมไอ้แก๊งน้ำบาน
ไอ้สัตว์ไอ้แก๊งน้ำว่าวเจอแก๊งน้ำบานกูแน่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่ท่ารถทุกวันเลยนะ
ไอ้แก๊งน้ำว่าวเดี๋ยวมึงเจอแก๊งน้ำบานกูแน่ไอ้เหี้ยกูจะมาแก้แค้น
กลับมาดิมึงรอเหี้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูขอไปรวบรวมกำลังพลก่อนไอ้สัตว์
กูรออยู่กูรอนานแล้วเนี่ย
ไปดิดดิดดิดย่อยหนึ่งดิดย่อยหนึ่งไปดิดย่อยหนึ่งเออวันนี้กูวันนี้กูยอมก่อน
โอเค
ฝากไว้ก่อนไอ้แก๊งน้ำว่าว
ใจ
ฝากไว้ก่อนไอ้แก๊งน้ำว่าว
คุณศึกจอมราชัน
ดิดดิด
เจ้าจงจดจำชื่อกูไว้
ไอ้แก๊งน้ำว่าวมึงจำไว้เลยไอ้เหี้ย
จำชื่อกูไอ้แก๊งกูไอ้สัส
<laughs>